สวัสดีเพื่อนๆชาวโซนโฟนะคะ ก็วันนี้พบกับพอลล่าเหมือนเดิมนะ หลังจากที่หายหน้าหายตาจากกิจกรรมเผาเงิน M ไปหลายคลิปนะ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆมาเผาเงิน M กันนะคะ ตอนนี้นะคะมันมีกิจกรรมสะสมตัวอักษรคำว่าโซนโฟนะ ก็อาจจะไม่ใช่ใหม่เท่าไหร่แต่ว่าไอเทมมันเปลี่ยนไปนะคะ ก็สะสมตัวอักษรนะคะ5ตัวแล้วก็บวกเงิน 150K นะ มาแลกกล่องฉายาได้นะคะ ก็คือตัว ไล่มาจากดันแรกเลยนะ Z เนี่ยก็ลง Park ใช่ป่ะ อันนี้ก็ Hotel นะคะ ตัว O ลง Hotel นะ ตัว N ก็ลง ฮาเลมค่ะ แล้วก็ตัว E ลง Arcade Head Road นะ แล้วก็เลข4ก็คือ Subway นะคะ แล้วก็เราก็มาแลกกับตัว NPC ตัวนี้นะคะ ไอตัวดูดเงินตัวเดิมนะ วันนี้พอลล่าไปลงมามันได้น้อยมากนะ พอลล่าก็เลยซื้อมานะคะ ตัวละประมาณ 50K นะคะ 5 ตัวก็ 250K มันจะมีกล่อง2แบบให้เราแลกนะคะ อันเนี้ย ไอ้กล่องเนี้ย ถ้าใครที่เคยดูคลิปของพอลล่าก็คือจะเคยเห็นแล้ว พอลล่าเปิดแล้วแบบ มันเจ๊งอ่ะ มันเจ๊งแบบย่อยยับอับจนมาก <laughs> ก็มันก็จะได้มีโอกาสได้กล่องสุ่มเงินเซนนะคะ มีกล่องโกลเด้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเปิดออกมาก็ได้แต่อะไรไม่รู้อ่ะ โหลกโหลกกะโหลกกะลายาพวกเนี้ย กะหลอด EXP นะคะ คือมันไม่มีไอเทมน่าสนใจอ่ะ ส่วนตัวสำหรับพอลล่า พอลล่าไม่โอเคอะกล่องเนี้ย พอจบ เรามาลุ้นกล่องฉายาดีกว่านะ ก็เดี๋ยวแรกเลยนะคะ มีประมาณ ตอนแรกจะทำ50กล่อง แต่ว่าหาของไม่ได้นะคะ ได้20อ่ะ 20ก็20ก่อนเนอะ โอเคนะคะ วิ่งต้องวิ่งวน9รอบไหม วิ่งวน9รอบจะได้เป็นสิริมงคลนะคะ จัดไป ยังไม่ถึง9รอบเลยไม่เป็นไรนะคะ เราคนหน้าตาดีที่ดวงกากนะคะ โอ้ ของก็เต็มอ่ะ เปิดออกมามันจะเป็นชื่อกล่อง มันจะเป็นชื่อฉายาตามบอสในอาร์เคดแต่ละอันนะคะ ยังเดาเอานะว่าบอสซับอะมันน่าจะดีสุด อันนี้ได้7วันนะคะ เอ้ย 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 ไม่ใช่ ของเราเยอะนะ มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นเขาบอกว่า อะไรนะ อันที่ดีที่สุดน่าจะเป็นฉายาโซนโฟนะคะ เราอย่าไปหวังอะไรมากนะคะ คือจริงๆอ่ะจำนวนอ่ะมันไม่ได้บอกอะไรนะ แลก 20 กล่องอาจจะได้ถาวรก็ได้นะ แต่สำหรับพอลล่า พอลล่าไม่คิดว่าพอลล่าจะได้หรอก เปิดไปงั้นน่ะ เดี๋ยวลองเอา ฮะ อ๋อ ได้ถาวรอันนึงแล้วว่ะ เป็นบอส บอสอะไรวะ ฮาเลมใช่ไหม งงนะคะ เพิ่งตื่นนะ มึนๆนะคะ ต้องขออภัยด้วย โอ้ ได้บอสซับด้วยอ่ะ อยู่หน้าไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูนะว่าฉายาแต่ละอันบวกอะไรกันบ้างนะคะ ไม่ได้โซนโฟเลยเหรอ อันนี้นะ บอสฮาเลมนะคะ ได้ถาวรก็บวก โอ้ยบวกเน่าอ่ะ บวกกิฟต์แอทแทก 110 นะคะ บวกวิ่งไว 20 อันนี้บวก SP 900 นะคะ ก็น่าจะดีนะ อันนี้บวกฮิตนะคะ by X อ๋อ by X น่าจะดีกว่านะ บวกทั้งฮิตแล้วก็กิฟนะ เราอยากได้ฉายาโซนโฟอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ ไหนดูจิเปิดไป 20 กล่องได้ถาวรมา 2 อันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีแบบอะไรโหดๆอ่ะ ทำไงดี กล่องแลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ คือถ้าเกิดใครจะขายนะ ก็ต้องขายเป็นตัวอักษร หรือไม่ก็ขายเป็นฉายาไปเลยนะ วันแรกที่มีคนเปิดนะคะ ฉายาโซนโฟอ่ะ มีคนแบบว่าขายอยู่ประมาณ 100M เลยนะ แต่คิดว่าน่าจะขายไม่ออกนะคะ คือเปิดราคาแพงไปป้าเธอ อะไรอย่างนี้ ก็เป็นกิจกรรมนะคะ เผาเงินเอ็ม คือฉายาอันเนี้ยดีกว่าฉายาที่ผ่านๆมาเลยนะ ถึงแบบวิ่งไวมันจะวิ่งไว 20% เนี้ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูสักอันนึงแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง เอาวันนี้ถาวรเลยอะได้ถาวรเหรอ อ๋อ แล้วดูยังไงเนี่ยว่ามันเป็นกี่วันเนี่ย ชื่อแม่งอ่านไม่เห็นน่ะ พี่ GM ทำไมทำแบบนี้กับน้องอะคะ กี่วันบ้างเนี่ย อ๋อ นี้7วัน 7วัน และนี้กี่วันนะถามจริง เออ ปวดหัว ใส่ฉายาอีอ้วนแล้วกันนะคะ ใส่แล้วจะกลายเป็นตัวอ้วนปะ ถ้าได้อย่างนั้นก็แหลมเลยนะ ไม่ใช่สิ ก็ อย่าเพิ่งแลกทูค่ะ <laughs> ก็พอใส่เราก็จะมีรูปแบบอย่างนี้นะคะ ขึ้นมา ก็เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย 500 ทูได้กี่ M ใครถามเนี่ย 500 ทูตอนนี้นะคะ ได้เท่าไหร่วะ 57.5 M จ้ะ ไม่ได้นะ 500 ทูต้องไอ้นี่ไว้ก่อน ก็มาต่อที่ฉายานะคะ ก็พอ ใส่ฉายาแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ก็สวยดีนะ ถ้าเป็นบอสตัวอื่นตรงนี้ก็คงจะเปลี่ยนรูปนะคะ แต่พอลล่าอยากได้ฉายา ไอ้นี่มากกว่า ฉายาโซนโฟนะคะ ที่เขาบอกว่าโหด สำหรับคนที่คิดอยากจะสะสมฉายานะคะ พอลล่าว่า โอกาสออกฉายาถาวรน่ะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ลองแบบรอหาซื้อตัวอักษรแบบถูกๆนะ รอแบบคนที่เขาขายแบบร้อนน่ะนะคะ ตัวละ 50K 60K อย่างเงี้ย แล้วก็ไปแลกนะ น่าจะง่ายกว่าไปลงดันเอง ลงดันเองอะมันต้องลงทุกดันเลยนะ แล้วปาร์คอย่างเงี้ย มันสั้นมากนะคะ ลงปาร์คมันก็ หาเองไม่คุ้มอ่ะ รอซื้อเอาดีกว่า ราคาก็กำลังลงนะคะ ตัวอักษร แต่พอล่าคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณตัวละ 50,000 นะคะ เพราะว่าบัตรลงอาเขตมันค่อนข้างแพงไง เราก็อย่าไปกดราคาเขามากนะคะ ก็ลองดูนะ ลองมา เผาเงิน M นะคะ ช่วงปิดเทอมตอนนี้ M ก็ไม่แพงนะคะ เผาไป ช่วยๆกันเผานะคะ หรือ M ไม่มีให้เผาก็มาซื้อ M ที่พอลล่าได้นะ ตอนนี้ M ละ 7.5 บาทนะคะ ถ้า 50 ทูก็ได้ 7.5 M นะคะ จริงๆไม่ค่อยอยากพูดราคา M ออกคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนนะคะ แบบพอลล่าแบบอัดคลิปวันเนี้ย แล้วอีกเดือนหนึ่งค่อยมาดูราคา M มันก็มีขึ้นลงนะคะ เลยแบบอยากให้มาสอบถามที่เท้ามากกว่า แล้วก็มามีกิจกรรมหนึ่งนะที่ แบบโอ้โห สุดสวิงลิงโก้มาก ก็คือเป็น arcade ใหม่นะคะ อยู่ที่เมืองจีนนะ arcade เนี้ยค่อนข้างโหดมากนะคะ แบบ มอนอะจะโหดเท่าๆกับ hard arcade เลยนะคะ คือมาลงอะต้องมีของมี skill อะไรนิดนึงอะมาแบบกะโหลกกะโหลกไม่มีของอะลงมันไม่รอดนะคะ ก็คิดว่าจะรีวิวในคลิปหน้านะ อันนี้ใช้บัตร arcade สีแดงนะคะ แล้วก็ ถ้าลงแล้วเนี่ยจะได้ของระดับ ultimate นะคะ กล่องเสื้อผ้า ultimate แล้วก็มีโอกาสได้ไข่ ultimate ด้วยนะ เปิดออกมาเราจะได้ชุดลิง ชุดระดับ ultimate นะคะ ที่จะมีแบบไฟลุกๆนะคะ ก็ใครอยากลองของใหม่ลองของโหดก็มาลองที่ arcade ใหม่ได้นะคะ อยู่ที่เมืองจีนนะคะ เดี๋ยวรอ พอลล่าทำรีวิวคลิป arcade ใหม่นี้ในคลิปหน้านะคะ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ปิดเทอมก็ตัวปลอมเยอะมากนะคะ ถ้ามีอะไรมาคุยกับพอลล่าที่ V16 นะคะ คือพอลล่าจะไม่ซิปไปหาหรือไม่เพิ่มเพื่อนไปหาหรือว่าไม่มีการบอกว่า เป็นตัวรองนะคะ คือเล่นพอลล่าเล่นตัวนี้ตัวเดียวนะ เวลาไปคุยกับใครอะ เวลาแบบใครจะคุยกับพอลล่า พอลล่าจะใช้ตัวหลักเท่านั้นนะคะ ในการคุย แล้วก็ไม่มีการแบบชวนเข้าแก๊งแล้วเอาของมาลองใจให้ถอดของมาอย่างเงี้ย ก็คือเป็นตัวปลอมหมดเลยนะคะ อยากฝากไว้นะ เพราะว่ามีน้องมาบอกทุกวันเลยอะว่าเจอตัวปลอมของพอลล่าซิปไปหานะคะ ก็บางคนก็รู้ทัน บางคนก็รู้ไม่ทันนะคะ ยังไงมีอะไรให้มาสอบถามที่ตัวจริงเลยนะคะ เดลถามได้เลยนะ บางที พอลล่าไม่อยู่หน้าจอนะคะ บางทีคนมายืนเรียกอย่างเงี้ย มาพิมพ์พี่พอลล่า พี่พอลล่า พอลล่าไม่เห็นนะคะ ก็มีอะไรธุระด่วนก็เดลมาได้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ZM SuperPauLa นะคะ อยู่ V16 นะ มาแลกทูกันได้นะคะ